สบายดี สบายดี สวัสดีจ้า พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า พี่ๆ FC จ้า มื้อนี้สิพามารีวิวเบิ่งกกกะเพเนาะจ้าเนาะ นี่ก็มาเก็บกับแฟนเนาะจ้าเนาะ ด้านหลังเนาะ ต่อไปสิบ่ได้เอิ้นเพิ่นอ้ายว่า บ่เอิ้นเพิ่นอ้ายคนหล่อเด้พี่น้องเอ้ย ต้องเอิ้นเพิ่นว่าแฟนได้ บ่ซั้นเดี๋ยวสิต่อยคุมตาดำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ คือนี่เฮาก็เก็บไปแล้วเป็นบางตอนเนาะจ้ะเนาะ ก็ยังอยู่ บางบ่อนก็ยังบ่ทันได้เก็บเนาะ อันนี้คือข้าวเพ อันนี้สิให้รีวิวเบิ่งข้าวเพ อันนี้คืออยู่อันนั้นทางนี้เพิ่นสิเอิ้นคำสั้นๆ ก็คือข้าวเพกลาง หรือว่าโรบัสต้า แม่นบ่เฮ้ย ฮะ นี่ เออ ข้าวเพกลางเพิ่นสิเอิ้นเนาะ นี่คือโรบัสต้าทุกคน อันนี้คือเอิ้นข้าวเพน้อยก็คืออิหยังเกาะ อาราบิก้า เออ แต่บ่ฮู้ว่าบ้านพี่ๆ FC สิเอิ้นว่าอิหยังเนาะ อันนี้ก็คือมีโตดกแน่ โตบ่ดกแน่ อันนี้คือเฮาเก็บไปแล้วแหละพี่น้องจ้า นี่เนาะ ก็มาเป็นชาวสวนนะบัดนี้ เดี๋ยวก็จะเป็นงดเว้นจากชาวนาแล้วก็มาเป็นชาวสวนพี่น้องเอ้ย ชาวไปแล้วบัดนี้เนาะ มาอยู่บ้านเนาะ พี่ๆ FC ยังคอมเมนต์ถามน้องแพรวาว่า เอ้า น้องแพรวากลับบ้านละบ่ แต่งงานละบ่ พี่น้องคะ น้องแพรวามีแฟนเป็นตนเป็นโตแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> พี่ๆ FC ได้คอมเมนต์ถามเนาะจ้าเนาะ ก็คืออย่างที่น้องแพรวาแจ้งไปนั่นแหละจ้า อันนี้ก็คือมาอยู่บ้านเนาะนะคะ อันนี้คือบ่ได้อยู่บ้านแพรวานะทุกคน คือก่อนหน้านั้นอ้ายเพิ่นพามาเบิ่งเนาะ แต่ที่นี่ก็เลยมาเก็บข้าวเพบัดนี้ อยู่บ้านแฟนนะพี่คนจ้า นี่เลย นี่ค่ะ ก็อันนี้คือเฮายังบ่ทันได้เก็บเนาะ มันกำลังเริ่มสุก อันนี้เพิ่นสิเอิ้นคำศัพท์ง่ายๆ คือข้าวเพน้อย ข้าวเพน้อยก็จะเก็บอยู่หลายรอบอยู่เนาะ นี่แหละ หน่วยก็จะประมาณนี้ ก็อันนี้คือจะฮกแหน่จักหน่อย เนื่องจากว่าเสียหญ้าบ่ทันพี่น้องเอ้ย พักกะเพิ่นเสียหญ้าบ่ทัน เพิ่นพามาเก็บข้าวเพเป็นครั้งแรกในชีวิตของแพรวา เพิ่นก็พามาลุยแบบว่า <laughs> หญ้าแบบหลายๆ เลยทุกคน หญ้าหลายคักเนาะ แบบเก็บครั้งแรกก็ลุยหญ้าโลดนะ เพิ่นว่าเอาหญ้าบ่ทัน เพิ่นว่ามัวแต่ไปหาเลาะจีบสาว เพิ่นว่า <laughs> เลยเอาหญ้าบ่ทัน บัดพอจีบสำเร็จแล้วก็พามาเก็บแบบบ่อนหญ้าหลายๆ แต่แถวนี้แพรวามักอยู่อย่างหนึ่งเนาะ ก็คือสิมีต้นไม้ใหญ่พี่น้อง อุดมสมบูรณ์เนาะ แล้วก็ลุ่มลงไปพู้นก็จะเป็นอันนี้เนาะ แต่สวนเพิ่นจะเป็นแบบว่าสวนแบบ เป็นสวนแบบว่าคล้ายๆ เหมือนว่าอยู่ภู แล้วก็เป็นค่อยๆ เป็นทางลุ่มก็เป็นโศกเป็นน้ำ โอ้ ก็แต่ก่อนเพิ่นบอกว่าอุดมสมบูรณ์แฮงคัก เพิ่นว่าเนาะ งามคักนะ เนื่องจากว่าสมัยแต่ก่อนอะคือ สมัยแบบว่าบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเนาะ แต่ว่าคือปัจจุบันนี้เฮาต้องเริ่มใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะ แต่ว่าก็ให้เบิ่ง อันนี้คือกกไม้ใหญ่ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่ากกหมากสักเนาะ กกหมากสัก เวียดเพิ่นสิซื้อหมากมันไป แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิซื้อไปเฮ็ดอีหยังพี่น้องค่ะ อันนี้คือกาแฟเฮาที่ว่าบ่ทันได้เก็บเนาะ อันนี้คือต้นจะอุดมสมบูรณ์แน่ก็จะเขียวงาม บางต้นบ่อุดมสมบูรณ์ก็จะบ่เขียวงามปานใดเนาะ นี่เพิ่นก็จะปลูกสลับกัน มีกาแฟโรบัสต้า อาราบิก้า ก็ประมาณนี้แหละนะ ถ้าแพรวาจำบ่ผิด อันนี้คือจะสุกอีกประมาณหลังปีใหม่พุ้นแหละ จั่งจะสุกเนาะ โรบัสต้า นี่เป็นกาแฟชนิดนี้ มันสิบ่งาม กกมันบ่ค่อยจะแข็งแรงปานใด เนื่องจากว่ามันอยู่มาหลายผ่าหลายปีแล้วพี่น้อง มันก็เลยสูงเตเวล ลักกินไกวง่าวบัดนี้ ประมาณนี้เลยทุกคนเนาะ รีวิวให้เบิ่งหน่อยหนึ่ง เนื่องจากว่าลงไปข้างล่างก็หญ้าหลาย ฮะ ไป ฮะ
ฮะ เฮ้ สุกนำหลัง
กาแฟสุกนำหลัง เพิ่นว่ากาแฟสุกนำหลัง นี่เพิ่นจะงามๆ ก็จะมีแน่ปีนี้ อันนี้มัน อันที่หมากดกก็หมากตั้งแต่ลุ่มจนฮอดปลาย นี่คืออันนี้เนาะ หมาก เพิ่นก็จะมีง่าน้อย เพิ่นก็จะหมากตั้งแต่ลุ่มเลย ลุ่มลงไปก็สิมีหญ้า มันก็สิบ่เห็นหลายพี่น้อง ก็จนขึ้นมาฮอดเทิงเนาะ ก็พอได้เก็บอยู่ ตอนนี้ก็โลละเกือบ 40 บาทเนาะเฮ้ยเนาะ แม่นบ่ 20,000 กีบพี่น้อง 20,000 โล กาแฟมันเป็นหมากดิบๆ แบบนี้เนาะ หมากแดงๆ แบบนี้ค่ะ อยู่ที่บ้านเขาจะขายโลละ 21,000 กีบ ถ้าคิดเป็นเงินบาทก็ประมาณ 40 บาทนี่แหละพี่น้อง โลหนึ่งเนาะ บ่ฮู้ว่าทางบ้านพี่ๆ FC เนาะ ทางฝั่งไทยหรือว่าในสถานที่อื่นโลละเท่าใดเนาะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เด้อจ้ะเนาะ อันนี้คือแพรวามาให้เบิ่งเนาะ ก็จะได้อยู่ราคาอันนี้อยู่ ก็เลยว่า เพิ่นก็จะราคานี่ก็คือหมากอุดมสมบูรณ์ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือสุกแบบสุกสมบูรณ์คักเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาให้เบิ่งคน นี่เพิ่นเก็บใส่กระต่าบักใหญ่ๆ มันตา ฟึบฟึบ
สบายดี
คนหล่อ โอ้ย อยู่มุมนี้คือหล่อคักแน่ ต้องย่องลาวว่าหล่อๆ จะน้อยลาวสิบ่ให้เก็บกาแฟนำพี่น้องเนาะ อันนี้บ่มีอันนั้น เฮาบ่ได้ใส่แนวกรองเนาะ เบิดสวนนี่เก็บสองคน สวนจะหลายปานใดเฮ้ย
เฮกตาร์ปลาย
สวนเราเฮกตาร์ปลายพี่น้อง เก็บเบิดสอง เก็บสองคนได้บัดนี้
มันบ่งามแหละ
มันบ่งาม ลาวเลยให้เก็บสองคน ลาวว่าบ่ต้องจ้างเด้อ เพราะว่าปีที่แล้วหั้นลาว ปีที่แล้วนั่นแพรวาถามลาว ลาวว่าลาวจ้างเด้พี่น้องเอ้ย แต่ปีนี้ลาวบ่จ้างเนาะ <laughs> ลาวตั้งใจจะแบบเอามาโพสต์อยู่กลางป่า <laughs> เฮ้ย ปีนี้ลาวบ่จ้าง ปีนี้ลาวบ่ยอมจ้างเนาะ ลาวแบบว่า <laughs> อยากให้แพรวาเก็บ ทดลองเก็บเบิ่งว่ามันจะเป็นแนวใด เพิ่นว่านะทุกคน หลังจากที่เพิ่นว่าปีที่แล้วนั้น ปีที่แล้วหั้นจะ ราคาก็จะบ่ค่อยดีเท่าปีนี้ทุกคน หมากแดงมันเนาะ
แต่มันหมากดก
แต่ว่ามันหมากดก เพิ่นว่าก็จะเด้อ ก็จะได้ราคาสูงอยู่ จะได้เงินหลายเพิ่นว่า แต่ว่าปีนี้ราคาดี แต่ว่าหมากมันบ่ดกเพิ่นว่า <laughs> เลยได้เงินบ่หลาย <laughs> ก็เลยบ่ต้องจ้างคนนะ ให้แพรวาเก็บคนเดียว เพิ่นว่าอยากได้เก็บเอาโลดเด้อ เพิ่นว่าแนวนี้เนาะ นี่ทุกคน แพรวาก็เลยมาเก็บเอาบัดนี้เนาะ เออ ประมาณนั้นแหละพี่ FC จ้าเนาะ โอเคเด้อพี่น้องจ้า เดี๋ยวขอโตไปเก็บหมากกาแฟก่อน บัดนี้รีวิวให้เบิ่งเลยเนาะ คร่าวๆจ้า นี่แหละ มาไฮ่มาสวน บ่ค่อยจะได้เฮ็ดคลิปเนาะ กับเป็นได้เบิ่งข่าวสารอยู่ทางฝั่งไทยอยู่เนาะจ้าเนาะ ช่วงนี้ประเทศไทยกะกำลัง โอ้โห แจกสิ่งแจกของนะคะ แพรวาก็ขอส่งกำลังแรงใจให้พี่ๆชาวไทยที่เจอภัยน้ำท่วมเด้อจ้าเนาะ ก็ขอให้สู้ๆนะทุกคนจ้า เป็นกำลังแรงใจให้เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังจ้า บ่ว่าจะเป็น FC ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าทั้งต่างประเทศจ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สบายดี